อายุแล้วทุกคนเนาะแม่จันไปดองยุหลวงหัวบางเนาะน้องอู้กับพ่ออยุงานสองคนเมื่อนี้อู้กับพ่อเดินทางมาที่ทางเส้นจะมาใส่สมบูรณ์วลาน้องมาเวียกไว้นึงเนาะเดี๋ยวจะท่ายายากาศให้ทุกคนเบื้องเนาะว่าเส้นทางมาใส่สมบูรณ์นี้เป็นอะไรเลี้ยวเนาะตอนนี้เราอยู่ในรถเนาะอันนี้เส้นทางจะไปไซสสมบูรณ์เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ไปหัวไซสสมบูรณ์เด้อ เราจะไปเวียกอยู่ที่บ้านอ่านาโพเซียงมีนะทุกคนเนาะไปเรียกยู่ฮันในหนึงแต่ว่ามาแล้วก็เลยถือโอกาสทายเส้นทางให้ทุกคนเบึ้งเส้นทางก็ถือว่าเป้เพลหลายสมควรเนาะน้องอู้กับบได้เที่ยวเส้นทางนี้มาเกือบจะหนึ่งปีแล้วเเกือบจะหนึ่งปีละเพราะว่าอตั้งแต่ตอนไปใชสสมบูรณ์ครั้งล่าสุดมาปีก่ายคุณเนาะมรู้สึกว่าเส้นทางเป้เพลหลายอันนี้ อันนี้เครียดตรมองนี่นี่เส้นทางยังยังบบปาณแต่ว่าเครียดตรงที่เขาผ่านมาเนาะพอนอะ uh huh. แต่ว่าขาดก,กบไปกับที่ไทยทุกคนเบิ้งเนาะนี่อ่าขี้ฟุ่นหลต้นไม้จนเป็นสีอ่าเทาเทาเหมือนขี้ฟุ่นเกาะใบไ,ไม้เนาะยูมืออันนี้ก็ยังเป็นเครียดเมืองล่องซานอยู่เด้อทุกคนยังเป็นเครียดเมืองล่องซานอยู่เนาะแล้วก็เครียดเมืองล่องซานอยู่ อาชีพลากลาของประชาชนยูนิกาเห็ดให้เห็ดนาะผู้เพื่อตามฤดูการละกะเห็ดส่วนยางเนาะนี่ส่วนยางนี่ก็บางคนกับปิดหน้ายางแล้วเนาะแต่ว่าบางคนก็ยังพันปิดหน้ายางเถื่อเนาะ,ะต้นต้นยางม,มันก็เริ่มเป็นใบมันก็เริ่มเป็นสีอันนั้นละเป็นสีอ่าแดงแดง <c oughs> สีน้ำตาลละเพราะว่ามันเสียล้นใบเก้าทิ้มแล้วโป้งใบไม้ขึ้นมาเนาะ บางคนเพื่อนก็นจะพักหน้ายางประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็จะคีดเนาะนี่อันนี้ก็บรรยากาศทางทางเอามาฟังคกคนเนาะเพื่อแบบว่าบางคนอาจจะบรนทันเผยเห็นเส้นทางที่จะไปใซสสมบูรณ์เนาะนรถกะมีรถจักส่วนหหาก่กะช่วงน,นี้ก็มีซมีรถแห่เนาะกายไปกายมา พอน้องอู๋จับโทรศัพท์มาถ่ายปึ๊บไ่เห็นรถแห่ตอนเมื่อกี้นี่รถแห่บักไหลนะพ่อเนาะเส้นทางก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะสองฝั่งทางกระยางพาราเนาะเป็นบุกยางพาราเมื่อตอนที่น้องอู๋เหียนจบจากอ่ะการค้ายุโมโซกับทั้งอู๋กับทั้งอู๋เขียนบทยบกับยางพาราเนี่ยเพราะว่ายางพารายุบ้านเฮามันไหลเลยจับตัวนี้มาเขียน โอ้ไฮเงี้ยยงสูงสันน่ะเดียว <c oughs> ปเด็นยังเย็ดได้นะว่เนาะไทีวดา <c oughs> โอ้ยอบเลยฮะไเทีวดาแหละแต่ว่าเวลามันเป็นน,นนะนัเพาะว่ากามันสันๆแต่เวลาขึ้นไปมันกับบริปันใหเด้อออันลื่มันนี่ก็คืออันนัน่นแหละ คน่ามุงมันเลยเดินคนเดโอ้พาลูกมลินน้ำทางเนาะเขียดนี่จะเป็นบ้าน,น<อ>ทุกคนนี่หงเยียนเออนี่ทุกคนนี่คือหงเฮียนโอ,อ้เป็นเรานี้มาหงเฮียนอ,อืมบดิเฮียนอะไรตี้นี่ดูว่านนี่สินี่แหละบ้านาน้ำพูลเออไปอีกไปอีกอันนี้ไม่เท่าเคนขายอย่างนี้ลองดูกเกียงขายมะเกียงมะเกียงโลซิพัน ไปเจ้าอยู่ได้ขายขายยุกงยางเนี่ยเจ้บ้านนี่ก็เธอขี right ้ฟุ้นเต็มเนาะบ้านนี้ยังขึ้นกับลังสารบ่ขึ้นกำลังสารเลยเนาะกับเมืองลองสารมั้โอ้เสฉงเมืองลองสารนี่กวางให้เนาะมีเสาห้ามู่บ้านไอ้ลองสารนี่บ่อบนจุดลูกซีวอลนะบอบอกไปไปอีกกาบไปอีกมันยู่แถวองเขียงุัวนะอันนี้ยังโบแมนอันนี้โบแมนน้องเย็นมาสั่นบอ ผงเฮียน,นะเมออื่อกี้ง่ายนะเป็นตลาดเป็นสุมสนนะมันเชียงมีผมบอกโบแมนโบแมนไก่สีหอดอู้พ่อเขาเจ้าเห็ดอันนี้โอหปัน่นอันนี้เออไปเบ้างไปบ้างไปบ <ไป S 1> ้าง <ไป S 1> จานจานละกนจ <laughs> านละกันโอ้โหปั่นอันนี้คนมาเจอคนปั้นขนมเนาะเอาเข้าวซอยปัน้น เอาเข้าวซ้าเนี่ยปัน เขาใส่ไหนแะไรกัปัน้นออกมาส <Okay. S 1> <Okay. S 2> ะจากที่มีคนมาแบบว่าให้เพือ่อนมาให้เพื่อนแบบอปั้นเรื่อยๆเนาะมันเป็นเครื่องซักองดุกคนเนาะไม่เป็นเครื่องซักแล้มันก็จะเอาเข้าวเจ้าคนน้ําตาลลงไปแล้วค่ะเอาออกมามันก็ที่เป็นแบบนี้เนาะนี่มันจะที่ใส่ข้าวไปบำงานเนาะแล้วมันก็จะออกมา น้องอูก,ก็ได้มาเพื่อให้มาสาบานนอนโลนึ่งพันที่เนาะโลนึ่งยี่สิบบาทเน,ะน, 110, เนะาเนะเอามาปั้นอันนี้เนาะเอาเข้าเจ้าของเฮามาแล้วเฮาก็มาให้เพื่อปั้นให้ค่าจ้างปั้นก็คือโลนึ่งพันอี่เนาะันจะอยู่ในโรงงนใหญแบบนี้เลย าเจ้าปนน้ำตาลแล้วก็มามาสีเนาะมาเฮ็ดเป็นเครื่องมาเฮ็ดเป็นขนมเนาะนี่ก <c ười> ็คือเอาเพิ่นจ้าอันค่าจ้างอันเฮ็ดขนมอันนี้กคือโรนึ่งเอาเขาเอาข้าเจ้ามาเฮ็ดโรนึ่งสิบพันกีมเนาะนี่สีมึงก่อนสุกซนีและบานาโฟบนเีินรูก็เหมือนเสียงนี่บนบ่โอ,โอ,โอ้แม่นหนาอยู่ไกลเนาะ สรสซาดกับหวานน้ำตาลเนื้อกับมีกลิ่นหอมข้าวเนาะบีบองนาวใส่จังหน่อยกะโอเคยอยู่ได้ถ้าว่าเป็นขนมแบบยูริเคีนนี่มันกะขี้ยนนอกๆเ้อบีบองนาวใส่ซีอิ้วใส่น้ำพริกใส<ช>่โห,<อ>หดใส่อะไรอย่างเงี้ลองาม,มาเนี่ยทุกคนมองในแห้งอ่ะปู่แม่อันนาโผล่กับห้วเซียนเนี่ยพอเป็นบ้านบุกเบ,บิกยางพาราทำอิ่เนาะเพราะว่าน้องอู้มาเขียนบทแล้วได้ข้อมูลแบบนั้นแหละ ก็นีผ้การองพอเอามาลยกี่ปรตูรบ้านบ้านเทศบานเขาบอกเอาเลยก็เอามาให้พวกราสูบานบรเสีทนะพวเส้นเจ้าเมืองขั้เน่ยโอ้ยกระชั้นนี้ท้อบ้านเขาบ้า,า,บา,า,รบานร<ม>า,บนาสบานเขาบริหา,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 ายันอรกันนี่เออเขาปลูกสิเม่เขาไดสปีหปีไที่เหมอกดนาสิบกว่าปี ห้าม,ามแซงมาจะบอกอนเส้นทางกายไปอ่เหกายนี่ีวอันนี้เยจะจอน,ะนี่อันนี้เส้นทางตัวทางหน้าเขาจะไปทางนี้นก็คือจะไปน้ำยิงเนาะทุกคนเนาะมูบ้านนี้จะรับอกันโคอีเด้นนะพอเนาะแล้วค่ะจุดโพสวัสดห้าสิบห้าสิบสี่รักคุณนะ ก้จีเบคอนจุมน้ำนะไซส์สมบูรณ์อีหกสิบเก้าหลักเนาะบ้านนาโพหวยเสียนน้ำยิงน้ำมุงแม่นไปทางพีแล้วทุกคนนี่ทางพีเจมองนี้จะเป็นตลาดน้องตลาดแล้วก็เป็นบ่อนเก็บซื้อยางพลาเนาะเราจะมุ่งหน้าไปอีกเนาะเขาจะมุ่งหน้าไปทางอ่าบ้านนาโพที่แบบเป็น เขียดหงเยียนเนาะพี่เคียดหงเียนแนละ้วก็ไม่เคร,เรียดซนะุ่มซนของเขาโยบุญเนาะเดี๋ยูจะพาทุกคนไปเบิ่งแตวบ้านหนาวเบิงบ่งยังวิวนังแองงานก็ไป่ยุ่เถิงขอยุ่เถิงเ,เงน,งนาะเป็นนาเป็นอันเดียวกันยามนั่นนะเส้นทางแบบเนียทุกคนผู้ใดสิมาใส้สมบูรณ์ก็ได้ใช้สมบูรณ์ไปพุ่งหัวโลนไปทางนี้แหละ กรจ,จ้จยสุดยอดเลยครับรถนี่เส้นทางเนาะทุกคนอ่าน้องอูนี้ยู่จะท่งเพียงไปขึ้นภูสลาน้อยเดียวว่าสันเทสันว่ามาเจอเส้นทางบ้านหน้องอูดู เมาลดลดแลววันพรุ่งเนอะคือบที่เนี้ยบุลึงเน้ย

เสียงมีจักรนาโภไปเสียงใครเติมนะออกกินยอดฟูไปนี่สองหน่วยฟูเนาะประมาณห้าจากการลากระหอกอีเพราะดาวคดูรุ่นเลิล่ะดับสิบก็รับเนาะนี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นบ้านเสียงมีเนาะอันบ้านทางผ่านที่จะไปอ่าไซสสมบูรณ์เนาะ อีกห้าสิบเอ็ดกิโลก็หอดใส่สมบูรณ์มาบอกแสดงว่าเขาขี่รถโค้งเลยนี่เหรอแสดงว่าอันใส่สมบูรณ์นี่มันจะอยู่ประมาณอยู่พุ่นอยู่พุ่นละมันที่เซิงกับบ้านเะมันจะประจักษ์อ,อันนี้แม่นอ่าบ้านเสียงมีเนาะเบื้งนี้เลาลุงเ,ล,ล,งเลาลุ้องนแมนสมอนี่ขายเครื่อง งูไปขี้พีเบิ้งทำเลน้อยนึงก่อนเล่กไปซุดบนบกจอยคากุดอันแขนงงเลยอืมพวกนี้เป็นซุ้มส่วนใหญ่เนาะมองนี่เนาะฝนเป็นเป็นอันนี้ค่ะเจ้านั่นเด้อู้พออันนี้ไม่น้ามาดิบอกห่วยจ้ำจ้าห่วยตัวปองใชทครัซาดเนาะมีแต่รอดปีอะไรห่วยนี่ฮู้ไหมเออมันมีดินอยู่นี่คือที่คักเนาะ มักมองนี่แล้วนี่มักผสมัทำลีซี่ดูไหมอ่วงงามขนาดลีซี่น้ำมีตลอดปีไอ้นี่นเจอเว่าตรงตะทมขึ้นน้ำฝนมันจะกลืนขึ้นประมาณเมตรหนึ่งเอาเหยียนแท้เนี่ย อันนี้เป็นขัวอ่ะขัวน้ำซ่านนะพ่อข้าวบ้านน้าพงก้นน้ำวดนมซานนั่นแหละแม่บอกจามเกี่ยวไฟเกี่ยวมากนี่เรากูได้ดีเป็นวังอยู่ยังเป็นทร่งมาติหลายกว่านะพ่อแม่นรอต้นหน้าห้างขายเครื่องวะไม่เทากายมาแล้วรอ ตัดยงตัดยิบอีเด้เหรอบริการเซาโตเซาเต้นอีเด้เหรออะทุกคนตอนนี้น้องอู้กมาวัดเฮือนแล้วน้องไปเวียกกับพ่อมากะไปเบิ่งเวียกเนาะว่าอ่าจะเฮ็ดเริ่มต้นอยากอยากเฮ็ดธุรกิจเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าไปเบิ่งอ่า ทำเลมาแล้วยังยังยังบระธนบอกขี้น้องว่าทีเฮ็ดอย่างเพราะว่าเก็บเป็นความลับก่อนเดียวอ่ะเฮ็ดได้ไปได้จนค่อยสิ้มาเสลยเนาะย่ามันไปบูได้ย่านไปบุรอดก็คือไปเบิ้งมาแล้วก็คือตอนนี้ยังยังซอกฮานบูได้ยังซอกบอนเซาฮานบูได้เนาะกะเอ้ยอกใจอยู่เจ๊สิปีเซามองด่ายท่จังด่เนาะกะหลายหคนก็บอกว่าน้องอูหน้าน้องอูเป็นสิวฮักษาได้ทาครีมนนนั่นนี่คือทุกคน อันอย่าป้อยโตหลายดูนะนี่ปุ๊ดป้อยโตไม่อย่างเลยทุกคนอันคือแค่หน้าน้องอูนี่เป็นสิวคือน้องอูขนาดเป็นสิวตั้งแต่อายุสิบสองปีแล้วก็เป็นมาเลยแล้วก็บโได,ด้ดีว่อบ,บ,บัดเป็นบัดยุบบัดเป็นบัดยุบละอ่ะส่วนที่น้องอูเป็นสิวเองก็คือตอน,นที่น้องอูไปไทยเนาะเนื่องจากแบบโบได้พักพ่อนโบเพียงพอได้แล้วก็เหตุให้สิวขึ้นเนาะแล้วก็กลับมาลาวเนาะกลับมาลาวกับอันนี้กับ เป็นเป้าเก่าเนาะอันนี้เป็นปันดีมาแล้วแต่มันเป็นเป้วเก่าละอันนี้มันขึ้นเมื่อเวลามันเป็นเวลาที่เป็นเมนขนาดแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็พอดีเป็นเมนแล้วก็ดีแล้วก็ขึ้นเสียนะคือหลายๆคนบอกว่าซื้อครีมมาทานุนนั่นนู่นนั่นนี่ได้ก็คือแห้งซื้อครีมมาทาขนาดมันบูทืกขนาดแห้งขึ้นเทียนตอนมันขึ้นหลายๆก็คือมันเป็นสิวแล้วเขาก็พพายามแบบว่าล้างหน้าเซ็ตหน้าหลายๆคนบอกว่าน้งอ้วนหน้ามันนู่นนั่นนี่ พยายามล้างหน้าเซตหน้าอยู่แต่มันก็มันแล้วก็มันกะอันนี้นี่จากกล้อง iPhone นี่มันก็คือจะเกินเป็นความเป็นจริงแบบโหดายเนาะทาไผ่อะมีกล้อง iPhone กะซิฮู้ว่ากล้องมันโหดายซัําใดเนาะทุกคนเนาะกะสำหรับน้องอูลแล้วกะหน้าตอนนี้น้องอูบร่ได้แต่งหน้าเนาะน้องอูทาแค่คขีมบำรุงมือเ้านี้แล้วก็น้องอูก็ทากันแดดใส่เนาะแล้วก็เค่ียนั้นที่น้องอู้บทาเพราะว่าการทาเอาไปทาอีกเป็นพวกอัน อ้องผอง้องพื้แล้วทาแป้งอันมันจะให้อุดตันเลยให้สิวขึ้นตอนนี้ก็พยายามรักษาอยู่เนาะอันทุกคนโบวิ่งไผ่ดอกที่แบบว่าโบอยากให้หน้าตัวเองงามโบอยากให้หน้าตัวเองเป็นสิวโบวิ่งไผ่ดอกที่จะโบรักษาหน้าก็คืออ่าคนที่โบมีคนที่โบเป็นสิวนะจะบวกเข้าใจคนที่เป็นสิวทุกคนคือถ้าผ่เป็นสิวแล้ว,วบวมบดีนี่นะจะฮู้ได้เลยว่าอ่าการที่คนมันมันโบได้เปินแล้วมันจะปวง่ายขนาดนั้นนะแล้วก็ น้องอูู้เลยว่าเป็นอย่างน้องอูคือเป็นสิวไปเบื้องญาติทางพ่อดูมีทต่คนเป็นสิวหมดเลยแล้วก็แม่อีกก็เป็นสิวอีกสนานเลี้ยน้องอูก,กับโบแปลก,กที่น้องอูจะเป็นสิวเพราะว่าสสา่เลือดนะทุกคนมันมาน้ําสยเลือดนะเลือดน้องอูนะต้องเป็นสิวหน้าน้องชายน้องอู้กับเป็นหน้าอ้ากับเป็นเนาะอ้าน้องอูแห้งหลายเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> <c oughs> กับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะกะยังบทันหู้เชื่อว่าจะไปอะไปเซาหาฮานละเล,ลิมเฮ็ดไดโบ ต่พยายามโทรมื่ออื่นมื่ออื่นนี้สิไปสิไปอีกกับพ่ออีกไปเบิ่งอีกว่าอ่าเขาสิให้เขาเศร้าบ่หรือบ่ให้เขาเศร้าคันท่าน้องอู้เศร้าได้แล้วน้องอู้จัดการทุกอย่างได้แล้วน้องอู้จังสิสเลย์เนาะวันน้องอู้สิอ่าเฮ็ดอีหยังเนาะตอนนี้บ่ฟ้าว,า,วาวเทื่อเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้น้องอู้คลิปต่อไปเด้อ